ๆเอากันประมาณนี้ให้มีแผลแตกสักแผลสองแผลแล้วค่อยคุยกันไปอีกที่ดีกว่า สวัสดีครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริษัท สกาย ไอซีที จำกัดมหาชน หรือ Sky เดินหน้า transform องค์กรจากผู้เชื่อมโยงระบบ ไอ ซี ที สู่ Tech Company ขับเคลื่อนประเทศสู่ Better Thailand นำร่องเปิดตัว Smart Security Platform ภายใต้ชื่อ Tossakan ชูคอนเซปต์ปลุกยักษ์พิทักษ์คุณ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งขั้นของเทคโนโลยี เอ ไอ มาทำงานร่วมกันแบบ Seamless ดูแลความปลอดภัยภายในอาคารและพื้นที่สาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งเน้นเจาะตลาดภาคเอกชน โดยนำหลากหลายระบบอัจฉริยะมาใช้ร่วมกัน อาทิ ระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ ที่นำเทคโนโลยี เอ ไอ มาเพิ่มศักยภาพให้ระบบกล้องวงจรปิดและระบบจดจำใบหน้า ศูนย์สั่งการอัจฉริยะด้านความปลอดภัย ที่เชื่อมโยงทุกอุปกรณ์ความปลอดภัยเข้ากับศูนย์เฝ้าระวังโดยผู้เชี่ยวชาญ และช่วยแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบบริหารจัดการผู้มาติดต่อ ควบคุมการเข้าออกพื้นที่ โดยระบบ License Plate Recognition หรือ แอล พี อาร์ และ Face Recognition เพิ่มความปลอดภัยให้แก่องค์กร ระบบวิเคราะห์ข้อมูลและทำรายงาน อัปเดตสถานการณ์รายวัน มีความแม่นยำ ช่วยลดความเสี่ยงได้ในอนาคต ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Tossakan ดอท เทค หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด แปด แปด แปด